ถ้าบ้านในฝันปั้นได้ จะหน้าตาเป็นแบบไหน ไปดูกัน ไหนบ้านคนที่อยู่ไหนครับที่ไม่เห็นเลย
อยู่ข้างบนต้นไม้แล้วก็ต้นปีนขึ้นไปแบบทาซาน
ทาซาน
พี่เจ บ้านของเอนี่มีสระว่ายน้ำใหญ่มาก มากมาก
เอ้ย
บ้านสูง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  ถึงฟ้าเลยบ้านอลิสเต็มไปด้วยสัตว์ลูกบอลมีลูกบอลทุกห้องเลย
เพราะความฝันทำให้ทุกคนมีความสุข ที่ CP LAND เราจึงใส่ใจทุกๆความฝัน และพร้อมเตรียมพื้นที่แห่งความสุขให้กับทุกคน
CP LAND คุณภาพเพื่อทุกชีวิต